ใช้นิ้วโป้งดึงลองใช้นิ้วโป้งดึงเออ นั่นแหละใช้นิ้วโป้งดึง ใช้นิ้วโป้งดึง เออ น้องน้องน้องศีรษะเต็มอย่างเงี้ยไถตรงๆขึ้นได้เลยสามารถแบบ เก็บไอ้นี่ไปได้เลย เราไม่มีออกหน่วยฮะเราซัดกันเลยครับเสาร์อาทิตย์เราก็ซัดทุกวันเราก็ซัดกันหมด ไถได้แนวเส้นตรงๆ ขึ้นได้อีกครับ ขึ้นได้อีกมันจะเป็นลักเนี่ยจำไว้นะ เราจะไม่คุณไถขึ้นอย่างนี้ถูกว่ามันจะเฉียงฉะนั้นเวลาไถจำไว้โรงเรียนจะต้องไถเป็นลักษณะนี้ เนี่ยเนี่ย เพราะว่าถ้าเราดันเข้าอย่างเงี้ยด้านหน้ามันจะแคบฉะนั้นจะต้องทิ้งให้มีเป็นเฉียงเห็นนะดูดูดูนู่นเห็นปะมันจะเฉียงเออ อ่ะโอเค ไถเก็บให้หมดไถเก็บให้หมด สวัสดีครับสำหรับคนดู ไถไงก็ได้ให้เป็นลาย ไถซ้ายไถขวา เด็กจะอยู่ไม่นิ่ง ตั้งเฉยๆอย่าพยายามกดน้ำหนักมือ อืมเก็บ สะดุ้ง อันนี้ใช้ตัวกันขอบคว่ำลงอีกทีหนึ่งสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับกุ๊ก ก้มหัวลูกค้ามั่งก็ได้เวลาทำงาน ต้องคุยต้องพูดเนี่ยก้มหัวลงบอกน้องก้มหัว เอียงคอมือจับหัวนู้นไว้เออ เออจับหวีแล้วก็ก้มคอไว้เออมันจะได้งานเออ มันจะได้การง่ายต่อการทำงาน มือขยับให้ไวขึ้น มือขยับให้ไวขึ้น ใช้วิธีใช้นิ้วโป้งดึงใช้นิ้วโป้งดึงได้ใช้นิ้วโป้งดึงได้นิ้วโป้งดึงเพื่อให้หนังตึงอ้าวดึงดู ดึงเลยครับใช้นิ้วโป้งดึงอ้าว มือนี้พยายามอย่ากดตั้งธรรมดาแล้วดันขึ้นแล้วก็ใช้มือนิ้วโป้งนั้นดึง เด็กจะนั่งไม่นานนะเด็กนั่งไม่ทนนะบอกไว้ก่อนนะฉะนั้นต้องทำงานให้เร็วแล้วก็ปลอดภัยด้วย สร้างแนวเส้นให้ดีอย่าให้เอียง ถ้าเอียงมามันจะเหนื่อยในการลบขอบ อันนี้เพิ่งจะเก้าโมงลูกค้าเข้าก่อนเก้าโมง ขึ้นได้อีกครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะเรียกว่าแนวเส้นไม่ได้เข้าใจความหมายไหมดูนะ เห็นไหมขยับดูไกลพี่ขยับดูไกลเห็นไหมไม่เป็นแนวเส้นอุ้ยโทษแต่ถ้าเราถ่ายแล้วอย่างนี้ นี่แนวเส้นชัดเจนไหม แนวเส้นชัดเจนนะ ฉันอาจารย์ถึงบอกว่าการสร้างแนวเส้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเราลบขอบด้วยหวีใหญ่ได้อะไรเงี้ยมันจะง่ายฉันพยายามสร้างแนวเส้นให้มันชัด หาเอาลูกนั่งนิ่งๆนะ คนนี้ คนนี้จะ hyper นะ ฉันทำงานให้เร็วคุยเด็กจะอยู่ไม่เฉยจำไว้เด็กมีหลายรูปแบบจำไว้ สวัสดีครับคนรับชมอยู่ตอนนี้ เด็กอยู่ไม่เฉยนะ ยิ่งช้าเด็กยิ่งช้าเด็กยิ่งดิ้นนะบอกไว้ก่อนนะ เด็กบางคนเราจะอาจจะใช้เทคนิคการใส่เบอร์หนึ่งเลยได้ไหม แล้วก็ไถได้ไหม เด็กบางคนเราจะใช้หวีได้ไหมนี่แหละตรงนี้แหละที่อาจารย์บอกแล้วมันคือไหวพริบ ถ้าเราต้องการอยากจะให้เสร็จเร็วๆกับเด็กที่ชอบนั่งอยู่ไม่เฉยเราก็ใช้เบอร์หนึ่งไถเลยด้านบนแล้วเก็บหวีใหญ่ลอยเชื่อมต่อเอา แล้วมาปรับฟันถอยหลังไถเสยตามแนวเส้น นี่คือไหวพริบที่อาจารย์ ไม่สามารถสอนได้ ไหวพริบใครไหวพริบมัน วันนี้ ลองเอาเทคนิคนี้มาใช้ดูแล้วกันไถแนวเส้นให้ได้แนวเส้นเสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้นใส่เบอร์หนึ่ง ไถไปจนถึงกลางศีรษะ แล้วก็ยกลอยขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ใช้หวีใหญ่เชื่อมต่อกัน มันจะได้ความเร็วของการ การไถด้านบน หาพี่แป๊บหนึ่งเอาเบอร์หนึ่งมาดูดิเอาเบอร์หนึ่งมา เอาเบอร์หนึ่งมา อ่ะสมมติว่าในกรณีเด็กเยอะวันนี้เปิดเรียนนี่เลยไถ นี่ แต่ในความเป็นจริงอาจารย์สอนไว้ว่าไงให้ได้ใช้หวีถูกต้องไหมล่ะ แต่นี่มันเป็นทักษะไหวพริบที่เราต้องใช้เพราะว่าหนึ่งโรงเรียนจะเปิดปะวะถ่ายถึงกลางศีรษะยกลอยขึ้นยกลอยขึ้นยกลอยขึ้น เข้าใจไหมพี่หนึ่งจำไว้นะ เพราะบางทีวันนี้เราอาจจะต้องใช้เทคนิคนี้ อย่างน้อยเราได้ความเร็วช่วงระหว่างตรงกลางเนี่ยขยับมือให้เร็วขึ้น เราได้แล้วแล้วหลังจากนั้นก็เข้าด้านข้าง เอาฟันรองออกเก็บหวีใหญ่ช่วงระหว่างตรงนี้ ถ้ามันเชื่อมต่อกันเข้าใจไหม เราต้องดูจังหวะดูอะไรอย่างนี้บางทีเด็กนักเรียนมารอกันเป็นสิบคน เจ็ดแปดคนถ้าเราทำแบบนี้ก็ ช้า ส่งนักเรียนเมื่อวานทั้งวันค่ะออฟแอปเออนะก็ทำไปทำงานเป็นช่างก็ทำงานไปอย่าบ่น ค่อยผัวช่วยตัดไป รู้สึกว่าง่ายขึ้นไหมพี่หนึ่งเออเราก็จะเก็บแค่ส่วนข้างหน้าเชื่อมต่อกัน ทำยังไงก็ได้ให้ให้ส่วนนี้เชื่อมต่อกันถูกต้องครับอ่าก็แค่นั้นเข้าใจยังแล้วคราวนี้ก็มาไล่เก็บหวีเล็กตรงขอบปรับฟันถอยหลังก็จบงานได้เห็นไหมล่ะ ไหวพริบต้องใช้ไหวพริบนะครับอาจารย์ไม่สามารถสอนกันได้นะเรื่องของไหวพริบ อย่ามาคิดถึงกูมากทำงานไป เก็บขอบด้วยนะอาม สวัสดีครับอาจารย์ช่างตัดผมบางพลัดสวัสดีครับผม จริงๆทรงนักเรียนมันเป็นทรงที่ไม่ได้ยากอะไรมากมายแต่เพียงแค่ความยากมันเกิดขึ้นกับตัวลูกค้าด้วยส่วนหนึ่งเด็กบางคนเนี่ย นะ ตัวใหญ่กระโหลกใหญ่อาจจะมีการไถง่ายเด็กบางคนผอมอาจจะไถยากเด็กบางคนอาจจะอยู่ไม่เฉยอาจจะไถยากฉะนั้น จริงๆอ่ะทรงมันไม่ได้ยากแต่ความยากมันไปอยู่ที่ตัวบุคคลหรือเส้นผมจำไว้แบบนี้ ยิ่งช้าเด็กยิ่งไม่ทนนะฮะจำเอาไว้ ยิ่งช้าเด็กยิ่งไม่ทนนะ จากเด็กที่ไม่ร้องจะกลายเป็นเด็กร้องขึ้นมาทันทีพี่เข้าด้านซ้ายของลูกค้า เข้าด้านซ้ายของลูกค้า แล้วก็ใช้หวีเล็กเก็บขอบอ่ายกหวีขึ้นหน่อยหนึ่งสิเออนั่นแหละนั่นแหละ ขยับไปที่ปลายผมให้ขยับไปที่ปลายหวีเอาปลายหวีขึ้นไปอีกเออนั่นแหละ เก็บไป ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆใช้มุมบนหรือมุมล่างเช็คเอา อย่าไถตรงกลางแบตเตอรี่ใช้มุมเมาใช้มุมบน ใช้มุมล่างดิ ลองสวัสดีครับผมเดี๋ยวนั่งรอสักครู่ครับลองดูมุมมุมไหน เออลองหามุมดูจะใช้มุมบนหรือมุมล่างถ้าใช้มุมบนด้านล่างก็จะไม่โดนถ้าใช้มุมล่างเสี่ยงกับโดนการโดนด้านบนไหม ลูกค้ามารออีกคนหนึ่งแล้วเห็นไหมนี่ทรงนักเรียนเหมือนกัน นั่งรอสักครู่ครับพี่นั่งนี่ก็ได้ครับ <laughs> ชอบชอบ ชอบ เช็คดูอย่าให้เป็นขอบ ใช้ไวปลายหวีเล็กปรับฟันถอยหลังแล้วไถเสย จะใช้แบบไหน สอนแล้วลบขอบนักเรียน ช่วงด้านหลังปรับฟันถอยหลังไถเสย ปรับฟันถอยหลังไถเสยไถ ไถอีกถอยอีก ถอยสุดอ่าแล้วก็ไถตรงๆขึ้นไปเลย ตรงๆตรงๆตรงๆครับ ไถให้มันให้มันเข้าซี่บนด้วยนะตั้งตั้งตั้งให้เป็นอย่างนี้ตั้งให้เป็นอย่างนี้ นี่ไถเข้าซี่บนแล้วไถตรงๆช้าๆนี่ไถอย่างนี้ ไถอย่างนี้ขอบมันจะหาย อ่าถ่ายไปดูแล้วคราวนี้เราดูดิว่าใช่ไหมขอบมันจะหายจริงไหมไถตรงๆตรงๆเลยตรงไป ตรงไป ตรงขึ้นไปฉะนั้นถึงถึงอาจารย์ที่บอกแล้วว่า มันเป็นที่มาของการสร้างแนวเส้นให้ตรงถ้าเราสร้างแนวเส้นตรงแค่เพียงปรับฟันถอยหลังแล้วไถเสยขึ้นขอบมันจะหายพี่มาดูข้างนี้ หาช่วงนี้เนี่ยลองปรับฟันถอยหลังใหม่ดิปรับฟันถอยหลังแล้วก็ไถขึ้นตรงๆเส้นผมตรงไหนที่มันย้อนขึ้นเราก็ไถย้อนไปนี่เห็นป่ะเอียงหน้าฟันแบตเตอรี่แล้วก็ไถขึ้นตรงๆ ขอบมันจะหายไหมลองดูแล้วขยับลองขยับตัวออกมาดูปุ๊บช่วงนี้มันเป็นขอบอย่างนี้ก็ต้องใช้ปลายหวีเอาเออ อาจารย์ออกหน่วยไม่ออกหน่วยสำคัญไหมครับอาจารย์บัง อ่า อ่าโอเคเตชินป่ะ เอ่อการออกหน่วยโอเคนะการออกหน่วย การออกหน่วยหรือไม่ออกหน่วย ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากมายแต่ความสำคัญ คุณจะทำยังไงก็ได้ให้ตัดผมได้เยอะที่สุดบ่อยที่สุดถ้าคุณไม่ออกหน่วยคุณตัดตามบ้านต่างๆตามญาติต่างๆก็ถือได้ว่าไม่ใช่ออกหน่วยแต่เป็นการตัดผมการเรียนในร้าน ถ้าในร้านมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการนั่นแสดงว่าคุณไม่ได้ออกหน่วยแต่คุณได้ตัดผมฉะนั้นการออกหน่วยหรือไม่ออกหน่วยก็ไม่ได้เป็นผลอยู่ที่ว่ามันจะต้องตัดผมให้ได้เยอะแค่นั้นเองครับอ่าโอเคเราคราวนี้เรามาพูดถึงในกรณีในเมื่อเตชินถามนะผมก็จะอธิบายความรู้เผื่อแผ่กันไปด้วยถ้าในกรณีที่ เราจะต้องพานักเรียนออกหน่วยกับการตัดในร้านแตกต่างกันอย่างไร การพานักเรียนออกหน่วยคือหนึ่งการปฏิบัติงานมันไม่เหมือนสมจริงกับเหมือนอยู่ในร้านเพราะว่าหนึ่ง มันจะเป็นเก้าอี้พลาสติก การทำงานค่อนข้างจะมีความลำบากเกิดขึ้น นะนี่คือในก็นี่คือความยากของการออกหน่วยแล้วก็ที่มันจะแตกต่างจากในร้านถ้าในร้านมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ ฉะนั้นไทยศยามมันไม่มีการฝึกออกหน่วยมันจะเป็นอารมณ์แบบร้านเลยช่างเลยถ้าผมไม่บอกว่าที่นี่คือช่างฝึกหัดอันนี้ก็คือช่างหนึ่งคนเห็นไหม การที่นักเรียนไม่ได้ออกหน่วยและฝึกหัดตัดในร้านสิ่งที่เขาจะได้คือหนึ่ง การปรับเก้าอี้การใช้เก้าอี้การหมุนเก้าอี้การใช้แสง การพูดคุยกับลูกค้าในการทำงานนี่นี่คือระบบแบบนี้ของจริง อันนี้คือของไทยศยามที่เป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าการออกหน่วย จะได้ตัดในกรณีที่เป็นเก้าอี้สีฟ้าแล้วก็นั่งตัดในการทำงานมันจะยากขึ้น ฉะนั้นมันจะต่างกันแค่ตรงนี้นะครับแต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือได้ตัดผมเยอะที่สุดได้คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนที่เป็นนักเรียน ถ้าเตชินถูกใจ ในคำตอบแบบนี้ผมขอหัวใจหน่อยเร็วเตชินเออ เตชินให้อยู่แล้วพวกกัน พวกกัน ชัดเจนนะเตชินนะ เนี่ย เห็นไหมมันจะได้ท่าทางในการทำงานทุกอย่างเลยครับ ยั่วๆค่ะเลิศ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  ฉะนั้นการเรียนของที่นี่มันจะเป็นฝึกทักษะของช่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมันไม่ใช่เป็นการลักษณะลักษณะเหมือนแบบออกหน่วยตัดฉะนั้นไทยศยามจะไม่มีออกหน่วยตัดไทยศยามจะออกหน่วยตัดจริงๆต่อเมื่อจิตอาสา จิตอาสาในที่นี้หมายถึงว่า จิตอาสาจริงๆอ่ะ ไม่รู้นะผมใช้คำว่าจิตอาสาจริงๆตัดตามโรงพยาบาลตัดผู้ป่วยจริงๆตัดผู้ยากไร้จริงๆจะไม่ออกตัดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ไทยศยามไม่ค่อยได้ออกครับเพราะว่าเรามีสถานที่ฝึกหัดจริง นี่คือความต่าง ฉะนั้นบางคนเรียนจบมาแล้วอ่ะ ผมเคยสอนลูกศิษย์จบมาแล้วจบจากที่อื่นเรียนจากที่อื่นมา โยกเก้าอี้แบบนี้ไม่เป็นปรับนอนไม่เป็นโกนหนวดไม่เป็น นั่นคือความต่างครับ เออโอเคหล่อยังลูกหล่อไหมหล่อยักหน้าลูกค้าประจำอ่าเรียบร้อยแล้วครับลงได้เลยลูกค้าท่านต่อไปเรียนเชิญครับเนี่ย อะไรลูก เข้าตาอย่าขยี้อย่าขยี้ดูก่อนช้าๆแป๊บหนึ่งไหนดูนี้ค่อยๆลืมตาเวลาเป่าก็อย่าเป่านี่ดิเป่าใดลงเป่าใดลงเออ
เมื่อกี้ยังไม่ได้เป่าเลยนะอาจารย์
ฮะ
เมื่อกี้ยังไม่ได้เป่าเลย
แล้วทำไมเข้าตาผ้าเพื่ออะไรไอแปรงเปล่าปัดแปรงเปล่า
ไม่น้องขยี้ตายเองขยี้หน้า
อย่าขยี้ได้ดูด้วยเวลาตัดผมมาดูที่ผมที่หน้าลูกค้าด้วย แม้กระทั่งเศษผมที่มันจะติดขนตาหนูอยู่ใช้ช้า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 ๆลืมตาช้าช้าๆครับอ่าโอเคนะอยู่เฉยๆให้พี่ดูดิไหนดิ อยู่เฉยๆหลับตาครับเออ หลับตาไว้หลับตาไว้อยู่เฉยอยู่เฉยไหนลืมตาขึ้น ลืมตาขึ้น มองบนดิ เออ อ่ามองล่างดิมองข้างล่างมองข้างล่างอ่าโอเคหายแล้วนี่แหละ แค่นี้ อยากได้ อยากได้ใบมีดเหรอคะ รักในความคิดระบบการสอนใช่เตชิน เอาตรงๆนะผมพูดเลยระบบการสอนนี่แม่งสำคัญมากพี่ ถ้าใครก็แล้วแต่ที่เป็นครูสอนถ้าคุณสร้างระบบให้ดีๆผมเชื่อว่าเด็กแม่งมีศักยภาพมาก อาจารย์กุ้งเหมือนกันอาจารย์กุ้งกับไทศยามไม่ได้แตกต่างกันนะ ผมมองแล้วไม่ได้แตกต่างกันนะเป็นการแต่ว่าครูกุ้งรู้สึกว่าจะมีการออกหน่วยด้วยนะ แต่ว่ามีการรับนักเรียนจริงอะไรจริงเหมือนกันเลย ไทศยามกับครูกุ้งนี่คล้ายๆกันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน ตีนักเรียนเหมือนกันดุนักเรียนด่านักเรียนเหมือนกัน ผมอยากเจอที่ผายครูกุ้งเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตผมจะบุกหาดใหญ่แล้วกัน ฉะนั้นระบบการสอนสำคัญ ให้พี่ดู <laughs> ก็มันเด็กกันเนาะก็ต้องเรียกลุงขึ้นเนี่ยฟันแล้วหลอกก็น่าจะเป็นลุงแล้วแหละ นี่คือระบบการสอนถ้าถ้าวางระบบดีๆอ่ะผมว่า ช่างช่างช่างจะเป็นช่างจะเป็นช่างที่มีคุณภาพเยอะมากครับ มีคนถามไงว่าการเรียนหนึ่งเดือนการเรียนสองเดือน จะแตกต่างกันยังไงครับอะไรยังไงเนี่ย ส่วนตัวผมแล้วนะ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกศิษย์ได้ตัดผมเยอะๆดีที่สุดครับ แต่มันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างนะนี่ฝากไปถึงครูผู้สอนนะ บางคนคิดว่าการสอนมันเป็นอะไรที่มันง่ายแต่พอผมแต่ก็ไม่ใช่ถ้าผมพูดอย่างนี้ใช่ที่มึงเก่งนี่มึงนู่นนี่นั่นแต่ผมไม่ได้หมายความว่างั้นผมกำลังจะอธิบายว่าการสอนจริงๆแม่งโคตรยากเลยยากมาก ฉะนั้นบางคนที่คิดจะสอนนี่คิดให้ดีๆแต่ถ้าคุณคิดจะสอนแล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำให้ได้ที่สุดคือคุณทำยังไงก็ได้ ให้ลูกศิษย์คุณได้ตัดผมเยอะที่สุด นี่คือหัวใจหลักครับ ป๋าป๋าเสียงดูทำให้หนูมีแรงตัดผมค่ะ แม้ด้วยลูก ฉะนั้นถึงได้บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือทำยังไงก็ได้ให้ลูกศิษย์ได้ตัดผมเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ แต่ในความเยอะของคุณก็จะต้องเยอะด้วยความหลากหลายด้วยเช่นกัน มันมีหลายประเภทนะบอกไว้ก่อนนะ การตัดผมนี่มีเยอะนะในการฉันฝากไปถึงครูสอนด้วยผมย้ำนะสอนไม่ผิดครับ สอนกันได้แต่คุณจะต้องทำให้เขาทำให้ได้ด้วยเช่นกัน
ไม่ไม่ออกเลย ไม่เห็นตัดพี่เลยไม่ใช่เหรอ ฮะ นี่ ตรงไหน น่ะพี่อะพี่เห็นตัดเลยตัด
ทำไม
ไม่ อ้วนเหรอ เออตัดให้พี่เขาใครตัด ตัดพี่ด้วยตัดน้องด้วย
ทั้งพี่ทั้งน้อง
ไม่ยังหนอ
ไม่มันคือเรื่องจริงไงบางทีบางที เหตุผลที่ผมรู้เพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งเพราะว่าเวลาในการสอนน่ะผมจะเก็บรายละเอียดทั้งหมดไงครับ มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยการสอนของเราที่ไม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 ่เหมือนชาวบ้านเขาก็เพราะอย่างนี้แหละผมเก็บรายละเอียดหมดจริงๆผมเก็บแม้กระทั่งบุคลิกท่าทางผมเก็บแม้กระ ผมเก็บหมดอ่ะผมพูดตรงๆว่าผมเก็บหมดผมไม่ปล่อยอะไรง่ายๆหรอกผมเก็บแม้กระทั่งสันดานคนอ่ะผมเก็บหมดนะ ผมรู้เลยว่าลูกศิษย์ผมสันดานเป็นแบบนี้และอนาคตมึงเปิดร้านไปมันจะเป็นยังไงผมรู้หมดเลย เพราะเราอยู่ด้วยกันเรารู้พฤติกรรมไง ไอ้คนไหนที่มันได้ตลอดเวลาหลายๆแบบเนี่ยไอ้ตุ๊ไอ้พวกเนี้ยรอดแต่ถ้าไอ้พวกนี้แบบได้อย่างเดียวแล้วก็ตื่นสายนอนดึกมึงเอาเหอะ สอนหมดผมสอนหมดสอนหมดจริงๆ โชคดีอะที่มาเรียนที่นี่ พูดเรื่องจริง ถามว่าไม่มีแล้วถ้าถ้าไม่มีลูกค้าในร้านไม่ไม่ไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการในร้านน่ะคืออะไรเพราะไม่ได้ออกหน่วย การที่ การที่ไม่มีใครมาใช้บริการในร้าน ในชมรม สิ่งที่เรียนได้คืออะไรรู้ไหมได้รู้รสชาติของการรอคอยว่ามันเป็นยังไง
ฟิลเจ้าของร้านเลยนะ
มันไม่เหมือนมันบอก feel เจ้าของร้านไอ้ส้นตีนนี่บอก feel เจ้าของร้าน นี่นี่ มันไม่เหมือนกันนะนักเรียนนักเรียนได้ออกหน่วยนักเรียนดีใจ นักเรียนดีใจได้ตัดผมได้อะไร นั่นคือความดีใจของนักเรียน นักเรียนที่นี่ เอ่อนักเรียนไทยสยามมันดีใจว่าได้ตัดผมไม่รู้สึกมันจะเกี่ยงกันมากกว่า เกี่ยงกันตัดผมมากกว่าเพราะมันจะมีลูกค้ามาประจำเยอะๆอะไรจะประมาณนี้ ฉะนั้นมันจะ ถ้าไม่มีลูกค้ามันจะรับรู้ได้ว่าการรอคอยลูกค้าเป็นยังไง เพราะว่าเวลาไปเปิดร้านจริงอะคุณต้องได้ได้รับอารมณ์นี้เช่นกันแต่ถ้าคุณเรียนแล้วออกหน่วยคุณจะไม่มีอารมณ์นี้เด็ดขาดเลยว่า เอออารมณ์มันไม่เหมือนกันอะ ฉะนั้นถึงได้บอกว่า ไม่ต้องออกหน่วยนะสยามมีลูกค้ามาใช้บริการจริงๆอ่ะหัวพี่คนเนี้ยเขาเป็นประจำเลยดาวเอามาดูดิ พี่คนนี้ก็ชอบบอกว่าไงบ้างตรงไหน ข้างบนไม่ตัด ตัดแค่ตรงนี้ ของพี่เขาอะที่นักเรียนตัดประจำหัวนี้ประจำคือตรงนี้นี่บริเวณนี้เห็นไหม เห็นบริเวณนี้ไหมเนี่ยเป็นลูกค้าประจำอาจารย์รู้เลยว่าปัญหาของคนเนี่ยคืออยู่ตรงไหนคืออยู่บริเวณตรงนี้ตรงนี้ฉะนั้นเราจะแก้ยังไงเราจะแก้ยังไงโดยที่อย่าให้มันเป็นขอบเป็นลักษณะอย่างนี้โดยที่ลูกค้าเอาไว้บน เออทำยังไง เราจะทำยังไง เนี่ยพอมองในกระจกเห็นป่ะวางหวีใหญ่ปาดนิดนึงวางหวีใหญ่ปาดนิดนึงดูในกระจกมาดูในกระจกมาดูในกระจกอ่าลองดู ดูในกระจก หนึ่งสองสามขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเออเก็บขอบให้มันมนเอาไว้ อ่าอ่าคราวนี้ลองดูกระจกสิ มันยังเป็นก้อนดำๆไหมหันตะแคงหัวลูกค้าดูเห็นไหมมีนิดๆเราใช้กรรไกรฟันปลาสับอีกนิดหนึ่งได้อ่ะแล้วคราวนี้มาแก้ข้างนี้ต่อ พี่วินมอเตอร์ไซค์ไม่รู้เหมือนกัน เปิดหน้าหวีขึ้นเปิดหน้าหวีขึ้น อ่ะแล้วลองดูดิมุมนั้นหายไหม อ่าใช้กรรไกรฟันปลากับหวีดูนิดนึง ไม่รู้แอปมาหรือเปล่าไม่รู้ ที่นี่ผมส่วนมาก ผมส่วนมาก ถ้าไม่เออ ผมจะไม่ให้ค่อยให้นักเรียนรอสักไหร่นี่ ว่างก็ซ้อมไป ว่างก็บังคับยืนซ้อมอะไรแบบนี้ อิชาล้อเตชินไปแน่นอนอยากไปหาครูกุ้งอยากไปอยากจะไปเหยียบโรงเรียนครูกุ้งสักหน่อยเรื่องของเรื่อง จะไปด่าช่วยด่า <laughs> เดี๋ยวรอก่อนมีโอกาสไป อยากไปหาแกมกัน เจอกันครับจุ๊บจุ๊บยินดียินดียินดี เนี่ย จบแล้ว เห็นไหม ลูกค้าของจริงพับเก้าอี้กวาดตัดเสร็จกวาดตัดเสร็จกวาด ยี่สิบบาทขอบคุณนะครับครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ นะ อ่ะโอเค ไปแล้วเอามาไล่ดูเฉยๆจังหวะแบบมีลูกค้ามาเด็กๆส่งนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย เอามาให้ดู เพราะว่า จริงๆแล้วนะ มันสอนได้แค่สอนทฤษฎีปฏิบัติไหวพริบสอนยากมาก สิ่งที่มันสอนยากยากนะคือหนึ่งไหวพริบ หน้างานไอ้พวกเนี้ยสอนไม่ค่อยได้สอนยาก ความ ความมั่นใจผมสอนได้นะ ความมั่นใจความมั่นใจสอนได้ ความมั่นใจเนี่ยมันสร้างได้ มันสร้างให้เขามีความเก่งมีความมั่นใจได้ แต่ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้พวกไหวพริบเนี่ยสอนยาก เมื่อก่อนผมพูดคำว่าสอนเอ่อความมั่นใจมันสอนยาก แต่ตอนเนี้ยความมั่นใจมันสอนง่ายแล้วสำหรับอาจารย์บัง เพราะผมมีวิธีผมมีวิธีทำทำยังไงให้เด็กของผมมีความมั่นใจเกิดขึ้น นี่อย่างเงี้ยถ้าผมไม่อยู่เนี่ยทุกคนจบงานได้เลย เนี่ยทุกคนจบงานได้โดยที่ไม่ต้องเรียกร้องอาจารย์มาดูให้หนูหน่อยคะมาดูให้หนูหน่อยคะมาดูให้หนูหน่อยคะ อาจารย์สอนมาอาจารย์ไม่ค่อยเหนื่อยว่ะเพราะลูกศิษย์แม่งทำได้ อันนี้เดือนหนึ่งจบงานเองได้หมดแล้วทุกอย่างแล้วกำลังจะรอกำลังจะรอเรียนนี่ต่อแล้ว หัดจะจะจะไปจี้เรื่องผมผมผู้หญิงบ้างแล้ว เริ่มเล่นบ้างแล้วตัดบ๊อบเอย อบไอ้น้ำเอยสระไดเอยอะไรพวกนี้เริ่มเริ่มมาแล้วอันนี้ได้แล้วอันนี้ได้ได้ครบแล้วขาดความชำนาญไอ้ตัวนู้นไม่เอาไอ้ตัวเจ้าของร้านไม่เอาปล่อยช่างแม่งมัน อย่าให้ไปหาเมียไปช่างเสริมสวยแทนเอา โอเคครับ เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะรับมือกับเด็กๆคุณมีเทคนิคอะไรคุณก็นำมาใช้ ใช้คำว่าเทคนิคนะครับ บางครั้งการลัดขั้นตอน เพื่อให้งานออกมาเร็วและดีประหยัดเวลา ก็จงนำมาใช้ซะ ซื้อค่ะเครื่องอบไอ้น้ำซื้อค่ะคุณลูกสาว คุณลูกสาวเอาตังไปซื้อค่ะอย่าเปย์แต่ผู้ชายค่ะลูก นะอย่าเปย์แต่ผู้ชายค่ะลูก กรุณาเก็บตังค์ซื้อนะคะคุณลูกมีเยอะแยะเลยแอปมือทรงมือสองอ่ะ ไปแล้วสวัสดีครับผมขอบคุณนะสำหรับการรับชมบ๊ายบาย